วันนี้โชคดีนะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราจะได้พบกับ บารมีของนางเอกของเรานะฮะ แม่แม่บารมีของน้องก้อยนะฮะ ผู้ให้กำเนิดน้องก้อยชาลินีคือคุณพ่ออ่าเดี๋ยวสวัสดีคุณพ่อก่อนเลยอันดับแรกก็โชคดีเอาสักนิดหนึ่งเรามันโซเชียลนะต้องเอาสักหน่อยนะ
เออ
อันนี้มีป้าย
อ่า
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ไงคุณพ่อไม่เจอกันนานแล้วนะ
เออ
นานมาก แม่เดินไปเดี๋ยวตะคริวกินขาแม่เดินมากอะ <laughs> เอาเลย
อ่า
โอเคครับพ่อเป็นไงครับพ่อครับ
เออสบายดี
ก็ดูอยู่เบื้องหลังเป็นไง
ครับดูอยู่เบื้องหลังก็
ได้ ลูกสาวมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่าสาวน้อยมาอยู่อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ครับผม
ก็รู้สึกว่าเห็นเขาเห็นเขาบอกว่า
อืม
สนุกดี
ครับ
อยู่ไปก็
ครับ
ได้ความรู้ แล้วก็ทางหัวหน้าวง
อ่า ครับ ครับ
ก็นิสัยดี
ครับ
เอ่อแล้วก็ไม่ไม่เอาเปรียบลูกน้อง
ครับ
อืมจะจะส่งเสริมลูกน้องทุกคน
ครับ
ไม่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 เลือกคนพูดง่ายๆ
ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
เออไม่เลือกที่รักมักที่ชังรักทุกคน
อ่า อ่า
เออถ้าด่าก็ด่าทุกคนถ้าคนไหนผิด เขาก็ด่า
ครับ พ่อดูคลิปอยู่ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวดูคลิปโอเคต่อครับพ่อครับครับผม
เออ พูดตรงๆว่าขนาด อยู่เบื้องหลังหรือว่าอยู่ ก็ดูทุกวันนะ
ครับผม
ก็ยังชอบเขาเลย ชอบแบบนี้แหละเป็นหัวหน้าคนต้องอย่างนี้
ครับผม
ดีมากๆครับ
แต่บางครั้งก็มีลูกเด็ดขาดเนี่ยนะ บอส
หาไม่ได้หายากแบบเนี้ย
ครับอ่าคือ น้องก้อยเป็นไงมาอยู่แล้วสบายใจ
เออสบายใจมากเลยไม่ไม่
เหรอพ่อ
ไม่ห่วงพูดง่ายๆว่าไม่ห่วง
ครับผม
อืมถ้าเขา อย่างเขาลงกรุงเทพหรือว่าตอนแรกๆก็ห่วงหน่อยเพราะว่า เรายังไม่รู้ว่า
ครับ
จะเป็นยังไงเนาะ ก็อยู่ไปอยู่มาก็สบายใจ
อืม
ดูไปดูมาโอ้สบายใจดีแล้วก็โทรถามลูกเขาบอกว่าเป็นไงไปอยู่
อืม
เขาบอกสนุกดีสบายใจ
อ่า
พ่อก็สบายใจนอนหลับ
อืม
ไม่คิดถึงเขามาก
อ๋อไม่ต้องห่วงเลยนะ
ครับไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรจะห่วงแล้ว
อ่า โอเคครับคลิปนี้ก็รบกวนคุณพ่อแค่นิดหน่อยนะพ่อนะ
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
ก็ให้ความรู้ให้เกร็ดแก้วให้ไม่ให้เกร็ดให้เกร็ดความรู้แล้วก็ความสบายใจของพ่อที่เอาลูกสาวมาฝากบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพ่อสบายใจก็
ครับ
น้องก้อยก็สบายใจ
ครับผม
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังและชมคุณพ่อของน้องก้อยชาลินีนะครับสวัสดีครับ สักนิดนึงคุณแม่อ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับนี่แม่น้องก้อย
สวัสดีค่ะ
แม่หนีกล้องตลอดเลยคุณแม่เอาสักนิดนึงอ่ะแฟนคลับ
จ้า
เอฟซีน้องก้อย
วันนี้มื่อนี้ขอบคุณกับเขาวป๋ามดก็น้องอ่า
ไม่รู้
สุสายใยเด้อแสบแห้งแสบอีหลีกับข้าวอร่อยมากห่อกลับบ้านแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า โอเคอ่ะครับแม่ครับโอเคครับขอบ
โอ้ยขอบคุณค่ะกับข้าวอร่อยมากๆเลยขอให้เจริญเจริญนะ
โอเคนะแม่เดินทางปลอดภัยกันนะแม่นะ
ค่ะ
เออเออแล้วคุณแม่เรียนเรียนเรียนภาษาอะไรอยู่นะแม่นะ
ต่างประเทศค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะโชคดีนะแม่นะเอาสวัสดีจ้าโอเคขอบคุณแม่กราบคุณแม่ครับกราบขอบคุณพ่อครั
จ้าสาธุสาธุสาธุค่ะ
ก็ดีเขาคนหลาย
บผมสวัสดีครับ
คนหลายประเทศ
ครับผมโอเคครับ
หนูทาหนูไล่เบิดมือแล้วมื้อนี้
อ่ะ
เออ
ว่าไงจ้าคุณถูสายใย
ปวดหัวแล้วไหม
ทางผม
โอ้นางน้ำ
ถ่ายเขาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่
เออ
เป็นผู้จัดการแต่ก็ ผิดมาตลอด
ทายเบิดมือ
ผิดมาตลอดอะถูกยากเหลือเกิน
ตลอด โดนตลอดไหม
นี่คือ เออฮะ
โดนโดนไหม
โอ้ตลอด ตลอดการ
ก็ธรรมดาเรื่องนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว
เนาะพ่อเนาะ
เออ
เออ
เป็นเรื่องปกติเนาะพ่อเนาะ
เออ
เออเรื่องปกติ
เออ ครับพ่อ
เรื่องสุดยอดเลย
สุดยอดยังไงพ่ออธิบายหน่อย
โน่ครับเขาจะบ่นนะถ้าถ้าเขาพูดอะไรเราเราก็
เอาว่า อ่า เอาไปว่าเป็นไงพ่อ
สู้สู้เขาไม่ได้หรอก
แล้วพ่อ
สู้เขา
เอา
ถ้าจะสู้
ไม่ได้
แล้วว่า
ถ้าเราจะแข็งจะสู้มันก็สู้ได้ แต่ว่าเราไม่อยากมีปัญหาไง
เราไม่สู้ เราเรา
เออเขาพูดอะไรก็แล้วแล้วไปถ้าถ้าถ้าบ่นถ้าบ่นไม่อยู่ก็เดินหนี
นะพ่อ อ่า จบเลย
ไปหาทำงาน
ใช่พ่อพ่อพูดถูกใจหนูมากเลย
นะพ่อ
นั่นแหละผม
อ่า
ถ้าถ้าเขาพูดอะไร
ไม่ฮึดมั่งเหรอพ่อ
ฮะ
ไม่ฮึดมั่งเหรอฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ยพ่อ
ไม่ให้ไม่อะไร
อ่าพ่อโอเคพ่อ
ผมจะเดินหนีไปหาทำงานเฉยนี่แหละ
เนี่ย ตัวอย่าง
ครับ
ผมทำงานทุกวันเพราะอะไรรู้ไหม
ที่ดี
ครับผมพ่อ
ผมไม่อยากจะ
ครับ
ยุ่งยุ่งกับเขาเวลาเขาบ่นเขาบ่นยาว
อ่า
เนี่ยตัวอย่างที่ดี
ก็
อืม
อ่าพ่อ
เห็นไหมคุณพ่อกำลังบอก
เมื่อก่อนน่ะ
อ่าพ่อ
สู้
ถูกไหม
สู้
โอ้โห
ถ้า
สวยพ่อ
มา พูดอะไรมาก็พูด
<laughs> พูดมาสวน
ถ้าเราไม่ผิดเราต้องเอาให้ชนะ
สวนสวนสวน
แต่เดี๋ยวนี้
แล้วพ่อ
จะผิดหรือถูกเดินหนีอย่างเดียว
คือคือพ่อผิดตลอดว่างั้นแหละ
<laughs> พูดง่ายว่าผิดตลอด
เออ
ถามลูกๆดูก็ได้
เออไม่อยากคือ
เขาบอก
คือคุณพ่อรักคุณแม่มากไงก็คือไม่อยากจะ
ถ้าคือถ้ามันยังไงล่ะรักทุกคนรักในครอบครัว
ครับ เออรักทุกคนลูกก็รักทุกคนไหมเท่ากันไหม
รักทุกรักทุกคน
เท่ากัน
ด่าทุกคนเวลาด่าก็ด่าทุกคน
อืม อ่าว่า อ่า
ถ้าตีก็ตีทุกคน
อ่า
มาเมื่อก่อนตัวเขาเล็กๆนะ
ครับผม ครับผม
ถ้าไม่ตีก็ไม่ตีเลยถ้าตีแล้วก็ไปแอบร้องไห้สงสารลูก
ครับ ครับ
ไง
อ๋อ
เราไป
ไอ้ไอ้ก้อยนี่โดนบ่อย
โดนบ่อยไหมก้อยดื้อเหรอ
มันมันจะดื้อหน่อย
<laughs> ก้อยตัวตัวเองสูง
ไป ไปไหนมาไหนมันไม่ค่อยบอก
<laughs> แต่เขาน่ารักนะพ่อ
แต่ว่าแต่มันก็น่ารัก
<laughs>
แต่
อ่า
เขาได้ดีเพราะอะไรเพราะเพราะพ่อตีเขาบ่อยไง
ครับ นะแต่พ่อแอบแฝงๆอะไรไปนะ
ถามจุดดิ คันสมมติว่ามันไป มันไปมันที่บอกกลับมา
เหรอ <laughs>
หาไม้เรียวมาไว้เลย
เหรอเขาใครหา
พ่อนี่แหละ
พ่อเตรียมไอ้ก้อยก้อยรู้ตัวเลย
เตรียมไว้เตรียมไว้ก่อนเลย
ก้อยรู้ตัวเลยเหรอ
มันไม่รู้หรอก
เหรอ
พอมาถึงก็จัดการเลย
<laughs> เหรอ ลงหนักไหมหนักไหม
ก็ยกมือไหว้ไม่ไปอีกแล้วไม่ทำอีกแล้ว
เหรอเออเออน้องก้อยไม่ธรรมดานะ อ๋อ
พี่สาวมันคนโตก็ตีคนรองก็ตี
ตีไหม เหรอ
ตีทุกคนนะตีถ้าตี
เออ
สอนสมมติผมมันเป็นคนอย่างนี้แบบว่า
ครับครับพ่อ
ถ้าสอน
ครับ
สอนลูกนะ
ครับ
ถ้าสอนลับๆอยู่บ้านไม่ฟัง
ครับ
ถ้าตีตีแล้วไม่ฟังก็ต้องตีต่อหน้าคน
อ๋อ ตีให้อาย
ตีให้อาย
หรือมีความรู้สึกว่าตีให้อายหรือตีให้ความรู้สึกแต่ตีด้วยความเจ็บหัวใจหรือเปล่าพ่อพ่อตีไปด้วยเจ็บหัวใจด้วยว่า
เราเจ็บไม่เจ็บไม่แต่ตีเพราะอยากให้ลูกได้ดีไง
อ๋อครับผม
ไม่อยากให้เขาประพฤติตัวไม่ดี
อยากให้ลูกได้ดีเนาะพ่อเนาะ
เออไม่อยากประพฤติให้เขาประพฤติตัวไม่ดี
ครับ ครับพ่อ
แต่ลูกผมนะ
ครับ
พูดตรงๆ
พ่อ ครับพ่อ
ก็ถ้าพูดไปก็จะว่ายอลูกตัวเอง
ครับ
มันก็พอได้ทุกคน
อ่ะพูดความจริงพ่อเราพูดความจริงไม่เป็นไรพ่อเอาว่ามา
อ่าพอ พอได้ทุกคน
ครับผม ได้ทุกคนเลยไม่ใช่พอได้แล้วได้เลยนะพ่อ
ได้ทุกคนไอ้
อ่าผมเคยไปเห็นมาแล้ว
ตัว พี่สาวไอ้ก้อยนี่อยู่เมืองนอก
อ่าว่าไงครับพ่อ
ก็ซนเหมือนกัน
สนไหม
แต่เวลาเดี๋ยวนี้นะโอ้โหสุดยอดเลย
กตัญญู
กันอยู่พ่อ
เป็นห่วงพ่อแม่
พ่อบอกเป็นห่วงมากๆเงินนี่ไม่ต้องขอหรอก
อ๋อ ส่งมาให้เอง
ให้เอง
อ่า
สำบายเลยพ่อเนาะ
โอ้ลูกลูกสาวบอกแล้วคนลูกสาวคนคนร่องเนี่ยสุดยอด
ชื่อชื่ออะไรลูกสาวคน
ชื่อไก่
อ๋อน้องไก่น้องไก่น้องไก่อยู่ต่างประเทศก็คงจะไอหรือจะจามบ้างนะคุณพ่อชมทางโซเชียลให้น้องไก่มาดูช่องของป๋ามดอยู่ยาวนะคุณพ่อครับปลาบปลื้มไหมน้องไก่ใช่ไหม
ใช่
เออพูดแล้วขนลุก
แต่เวลาเวลาเวลาดุถ้าดุมากๆแม่เขาก็จะร้องไห้
อ่า อ๋อ
สงสารลูก
ครับผมอ
พอืเวลานี้เขาก็โตแล้วก็สบายใจขึ้นมามาก
ม อ่า
พ่อแม่แม่พ่อแข็ง
ก็ ทำทุกวัน
ครับ
ไม่เหนื่อยไม่อะไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากำลังใจมีคือลูก
ครับ พ่ออายุตอนนี้ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้หกสิบห้า
อ๋อพ่อเกิดศูนย์ศูนย์สองพันสองพันห้าร้อยหนึ่ง
สอง เอ่อหกสิบสี่หกสิบห้า
สองพันห้าร้อยสองไง
ไม่สองศูนย์หนึ่ง
อ๋อศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ๋อพ่อศูนย์หนึ่งนะคุณแม่
คุณแม่จะศูนย์หก
อ๋อคุณแม่ศูนย์หกอืมอืมก็ร่างกายยังแข็งแรงอยู่น้องพ่อนะ
เนี่ยก็แต่เป็นคนเราถ้าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนี่มันจะ
ใช่
มันจะเหนื่อยจะอ่อนเพลียนะ
แต่คุณพ่อก็
จะแก่เร็วด้วยเขาบอก
ผม ผมก็ตามคุณแม่อ่า
แม่นบ่พ่อออกกำลังกายเด้เนาะ
คุณพ่อนี่คือรุ่นเดียวกับแม่สุภาพอ่าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ๋อ ครับ
แม่สุภาพศูนย์หนึ่ง
เออใช่ แกก็บอกผมอยู่ว่า
อ่ารุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันได้เป็น
เกิดเกิดปีเดียวกัน <laughs> ครับ
buddy กันได้เพราะปีเดียวกันเออ
ครับ รุ่นหนึ่งเหมือนกัน
เออนะครับพ่อก็มีความสุขอยู่ร่างกายอ่าแข็งแรง
เพราะว่าทุกวันนี้ก็สบายใจ
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับผมก็มาอยู่ที่ถูกอ่าถูกจังหวะถูกที่ฮะ
ใช่
แล้วก็ได้เป็นนางเอกของสาวน้อยที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี รักด้วยนะพ่อนะเออส่วนตัวน้องก้อยเขานิสัยดีเออแล้วก็
ครับผม
น้องน่ารัก
เออน้องน่ารักเขาเขา buddy กับสายใยมีอะไรเขาจะไปด้วยกันตลอด
พออยู่ก็จะโทรหาพ่อกับแม่วันละสองเที่ยว
อ่าใช่
เขาจะบ่นคิดถึงพ่อ
อ๋อ น้องก้อยใช่ไหม
ครับก้อยจะจะโทรหาพ่อกับแม่
อ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าลูกกตัญญู อ่า
เขาบอก
มีความเป็นห่วงพ่อเจริญทุกคน
ดูยังไง
ครับผม ก็เป็นอะไรที่
ผมดูป๋ามดอยู่บนอยู่บนเวทีนะผมนั่งหัวเราะ
เอ่อ นะครับผมมันก็เป็นมันก็ไปไป
น่าจะเป็นพระเอกได้นะ
โอ้โห ผมก็ไปไป
พ่อให้เราไปเล่นตลกซะ
ไม่ไม่ผมก็ไปตามอ่าไปเอาเท่าที่ทำได้เอ่ออยู่เบื้องหลังดีกว่าจริงๆขึ้นไป
<laughs> เออ นั่นแหละดีแล้วสุดยอดผมก็ชอบแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่ามันไปไม่ได้หรอก
เออผม ผมผมอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีอะไรนิดหน่อยๆก็ทำได้ก็ทำไปแค่นั้นเอง
ครับ
ผมไม่ต้องการชื่อเสียงหรือว่าอะไรเราก็ทำในส่วนที่เขาใช้มาให้ทำแค่นั้นเองครับผม
เมื่อ ครับเมื่ออายุเมื่ออายุผมเอ่อสิบ
ครับผม
สิบหกปีผมก็เป็นหมอลำนะ
อ๋ออ้าวพ่อเป็นหมอลำเก่าเหรอ
หมอลำหมอลำหมู่แล้วก็มาเป็นหมอลำกรหมอลำ
โอ้พ่อเคยเป็นนักเป็นศิลปินเก่าว่างั้นเถอะ
ก็เก่าครับ
อ๋อ อ๋
แต่ว่า
อ
ไม่มันไม่ใช่คณะใหญ่อย่างนี้ดอก
อ๋อเขาสมัยก่อนใช่ไหม
ครับสมัยก่อนค่าตัว
กินยา
วันไหนได้ร้อยห้าสิบบาทโอ้สุดยอดเลย
สื่อสื่อว่าเอออ๋อแฟนคลับเอฟ
ยอดแล้วก็เงิน เมื่อ
ซี ครับผม
ครับเมื่อก่อนมันตังนะ
ครับผม
ตังเหรียญบาทดำๆใหญ่ๆ
อ่า เหรียญบาทดำดำ
เหรียญ เออแล้วก็เหรียญสลึงเล็กเล็ก
คุณพ่อต้องทันรุ่นเอ่อเหรียญเหรียญรู
ๆใช่
อ่าเหรียญเหรียญเหรียญเอาเอามีรูกลางๆผมก็ใช้ทันนะ
พอ พอพอเหรียญรู
ผมก็ใช้ทัน เราเราใช้ปลายปลายแล้ว
ใช่ใช่ปลายมันมัน
อ่าเราใช้ปลายปลายแล้วปลาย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 
มันใกล้จะเปลี่ยนแล้ว
ใกล้จะเปลี่ยนเกือบจะเปลี่ยนมันมันชักจะเปลี่ยนละอ่าใช่ใช่
เออใกล้จะเปลี่ยน ใช่ พูดง่ายๆว่าเหมือนกับต้นปีต้นปีปลายปีอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ผมก็ได้ใช้นะ
อ่า ครับ
ผมทันนะพ่อก็ทันแต่
ทันทัน
ทันอยู่แต่เขาเริ่มเก็บไปแล้วเริ่มเปลี่ยนเป็นอ่าอ่า
เออเขาเริ่มเขาเริ่มเก็บ ใช่
เป็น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 สตังค์เปลี่ยนใหม่
เมื่อก่อนมัน เมื่อก่อนเหล้าขาวขวดละสี่บาทห้าสิบ
อ่าใช่
ไม่ไม่ใช่เลยว่ะขวดละขวดละบาทกว่าหรือเท่าไหร่นี่แหละเห็นเขากินกัน
ไม่เลยครับ แต่ทองก็สองบาทละสามสี่ร้อยสองสามร้อยหรือว่า
เออ ใช่
เท่าไหร่ไม่แพงบาทละสมัยก่อน
ก็
แล้วอ่ะ
ถ้าทุกวันอย่างเมื่อก่อนโอ้โห
มันไม่ได้แล้วพ่อเอ้ย
ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหน เนาะ
<laughs> ครับผม
อ่าถ้าเมื่อถ้าอย่างเมื่อก่อน
ครับพ่อ
<laughs>
อ่า ครับพ่อ อ่ะโอเคพ่อคลิปนี้ก็ได้ความรู้ได้รายละเอียดแล้วก็ได้อ่าแก่นสารเนื้อหาสาระจากครอบครัว
ครับผมครับ เมื่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก็พูดอีก
คุณพ่อครับผม ครับ
ฟังสุชยเขาร้องเพลงเมื่อก่อนกอดเนาะกอดเนาะเนี่ยตั้งแป
ครับผม ครับผมอ๋อ
๊ บ
ครับชอบไหมคุณพ่อ
ไอ ชอบ
อ๋อ
ตั้งแต่
อ่า
ไอ เสียงอีสาน
อ๋อเสียงอีสาน
ไปเล่นอยู่เมืองเสเสรภูมิ
อ๋ออ๋อ
ตอนนั้นน่ะหนูอยู่
จ้าจ้าจ้าพ่อ
โอเค
หนูก็อยู่หันได้เนาะ
แม่นค่ะ
อืมพ่อไปเบิงอยู่
หนูหนูก็ตัวเล็กอยู่ฮะ
เออไหมไทย
อ่า
เออ
โอ้ตั้งแต่พ่อมาอยู่พุ่นบอก
โอ้ยตั้ง
โดนแห้งแล้วพ่อ
อืม
<laughs>
<laughs> โดนหลาย
เออ
แสดงว่าเราเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้เด้นี่
โอ้ยเบิงเบิงตลอดเด้บ่แม่นว่าบ่เบิงเด้
เนี่ย อ่า อ่า
เออสาวน้อย
แต่หายไปนานพ่อชื่อเสียงเลย
ครับ
หดหายไปเมื่อก่อนโซเชียลไม่มีตอนก่อนเขาดังแต่ก็ตอนนี้ก็กลับมาก็ไปเรื่อยๆสร้างผลงานให้แฟนคลับเอฟซี
ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มดังอีกแล้ว
ก็ยังยังยังก็โชคดีครับพ่อ
สายใยเริ่มดังอีกแล้ว มาลัยก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้ว
ก็ ค่ะโอ้ยังยังยังพ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกแต่ท้องพอเต็มคอเลย
ครับครับ โอ้กราบขอบคุณพ่อ คุณพ่อครับ คลิปนี้ก็กราบ เอ่อขอบคุณคุณพ่อของน้องก้อย คุณแม่ของน้องก้อย อ่าที่ให้เกร็ดความรู้และเนื้อหาสาระ แล้วก็สถาบันครอบครัวของ คุณพ่อกับน้องก้อยและคุณแม่กราบขอบคุณพ่อครับผมติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน
ครับผมครับ
Official สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อครับสวัสดีครับ